ข้างหน้านี่อะไร ขาว
ขาวๆแมคเกลันอยู่ ไม่แน่ใจครับขาวๆอะไร ตรงไหนชี้เลย นะครับแท็กซี่สกัดเคลือบฝาวาล์ว คันนี้รถแท็กซี่ มาซ่อมเกียร์เสร็จ นะครับ ก็ติดตามในคลิป ใน YouTube ก็ ให้ดำเนินการเคลือบฝาวาล์วต่อ สารเคลือบฝาวาล์วอ๋อนี่ใส่น้ำมันเกียร์ นี่เสริม CVT ป้องกันลูกปืนป้องกัน การเสียดสีในเกียร์
มันไปผสมกับน้ำมันเกียร์ได้
นะ ก็ การเลี้ยงบาวาล์ว นะครับทำอันติดแล้วก็ทำตำแหน่งนี้
อันนี้ลงใน YouTube เลยนะพี่
นะครับค่อยๆหยอด ก็ในเกียร์ CVT อาจจะเติมเพิ่มก็ได้ เมื่อกี้น้ำมันเติมไปเยอะไหม นิดนึง ครับในอันติดจะอยู่ตำแหน่งนี้
ไอ้ที่เมื่อกี้เสียง
นะครับเราตามต่อกันด้วย สารเพิ่มประสิทธิภาพในน้ำมันเครื่อง นะครับสำหรับรถ NGV ของ Easy Easy EZI ผลิตไทยแลนด์นะครับแต่ส่งออกตะวันออกกลาง เติม หายากนะครับตัวนี้สินค้าตัวนี้หายากประเทศไทยรู้จักกันน้อยมาก
เติมทุกๆกี่หมื่นโล
ทุกๆ 40,000 กิโล
40,000 โล อย่างนี้ถ้าผมอีกประมาณสัก20 วันไปถ่ายมันเครื่องแล้วทำ
ก็ไม่
มัน เคลือบไปยัง
คุณสมบัติไม่ได้หายครับ คุณสมบัติคือเคลือบอยู่ในเครื่อง คุณสมบัติ ช่วยลดการสึกหรอในเครื่องยนต์ นะครับเคลือบชิ้นส่วนโลหะ เปรียบเสมือนฟิล์มหรือเกราะป้องกัน เครื่องยนต์สึกหรอ นะครับ EZI หาซื้อกันได้แล้ว ที่นี่ ลองสตาร์ทเครื่องดู มีหลายแบบหลายชนิดนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับ เชื้อเพลิงรถที่ใช้เชื้อเพลิงร่วม NGV LPG นะครับ ฝากกันไว้สนใจติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลย นะครับ
ว่าอยู่เป็นยังกูผ้ากูซัก กูว่าอยู่เป็นยังกูผ้ากูซัก
มาตามต่อ กันด้วย flushing เกียร์ของ Easy นะครับ ใส่มันให้หมด flushing เกียร์ของ Easy นะครับในอันติสคันนี้ อาการ เกียร์กระตุก เป็นจังหวะนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการฟอกด้วย flushing และเปลี่ยนกรองเกียร์ ออกสตาร์ท นะครับ Easy จะใช้กับ ร่วมกับเครื่องอัตโนมัติ นะครับประสิทธิภาพคือล้างระบบภายในเกียร์ให้สะอาด ครับเดี๋ยวจะเปิดเครื่องกัน นะครับขอฝากกันไว้กับ วิธีการดูแล เกียร์นะครับแก้ปัญหาเกียร์กระตุก นะครับกับระบบเกียร์ออโต้ วันนี้ เดี๋ยวจากนี้ไปเราจะถอดเปลี่ยนกรอง นะครับถอดเปลี่ยนกรองขณะนี้เราฟัชชิ่งนะครับน้ำมันเกียร์กำลังไหลย้อนกลับมาอีกหนึ่งรอบ นะครับคือการฟอกทั้งระบบ ตรงนี้